ดูนะผมลิซ่าฮอว์คอายนี่นะผมออกมายิง skill โอ้โหค่อนข้างที่ดูดีเลยนะครับผมนี่โอ้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมก็ทุกคนก็จะเห็นหน้าต่าง ID หลักของผมนะครับผมตอนนี้ มีอยู่จุดสังเกตอยู่ 2 จุดนะครับผมคือ skin ป้อมสฟิงกับตัวของลิซ่าฮอคอายนะครับผมตัวนี้นะผมชื่อว่าลิซ่าฮอคอายเป็นตัวที่แบกผมในอดีตอีกแล้วนะผมซีรีส์นี้ก็น่าจะทำเป็นรีวิวตัวเก่าเหมือนเดิมนะผมก็ ผมจะมารีวิวลิซ่าฮอคอายนะผมตัวแบกด่าน arena แต่ก่อนของผมนะผมซึ่ง skill หนึ่งของลิซ่านะครับผม ก็สร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตีคูณ 1,500 ลดพลังโจมตีของศัตรู 70% 10 วิ ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู 50% 10 วินะครับผม skill ที่2นะผมสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี 1,800 สร้างความเสียหาย 300 คูณพลังโจมตีทุกๆ 1 วิ 3 วินาทีนะผมคือ damage พิษนั่นเองนะผมเป็น damage แล้วก็บวก damage พิษนะผมเป็นตัวที่เล่น arena ได้ค่อนข้างที่สบายนะผมใช้ตัวเดียวสามารถผ่านด่าน arena 8 ด่านได้แบบชิวๆเลยนะผมก็ ง่ายๆนะผมสำหรับตัวของลิซ่าฮอคอายเราจะมารีวิวการใช้งานณปัจจุบันนะผมสำหรับลิซ่านะผมว่ามันยังใช้งานดีอยู่ไหมนะผมก็รีวิว skin ป้อมไปด้วยเลยละกันนะผมเป็น skin ป้อมสฟิงค์นะผมค่อนข้างที่ชื่นชอบธีมฟาโรห์พอสมควรนะผมก็เลยเติม part แล้วก็เอาทางด้านของ skin ป้อมสฟิงค์นะผม เราจะมา test ลิซ่าด่านไหนนะผมเดี๋ยวด่านนี้มันไม่ค่อยไหวนะผมเราไปที่ด่าน320นะผมเป็นด่านที่ รีวิวปกติของผมนั่นเองนะผมก็เรามาดูกันว่าลิซ่าฮอคอายสามารถผ่านด่านนี้ได้ไหมนะผมจัดกันเลยนะผม ตัวของลิซ่าฮอคอายนะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ดูดีพอสมควรนะผมสำหรับผมนะผม skin ป้อมก็สวยนะผมนี่นะผม skin ป้อมผมก็ค่อนข้างที่ชื่นชอบพอสมควรนะผมเป็นรูปโคนี่ แล้วก็เป็นโคนี่สฟิงค์ด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูระยะ skill ของตัวของลิซ่าณปัจจุบันนะผมแล้วก็ damage ว่ายังแรงอยู่ไหมนะผม ซึ่งถ้าให้แนะนำปั้น max หรือว่าเอามาใช้นะผมมันก็ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมโอ้โห มันมีตัวมูลธนูแบบนี้มันจะรีวิวได้ไหมเนี่ยนี่นะผมเดินค่อนข้างที่เร็วนี่นะผมโอ้โห damage หนักหน่วงมากนะผมสำหรับของลิซ่าไอนี่นะผม cooldown skill ก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่โอ้โห ออกแบบการออกแบบ skill และการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างของลิซ่าฮอกอายค่อนข้างที่สวยงามนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวซ้ำด่านนี้อีกรอบนึงนะผมตอนนี้มันมีเพื่อนเอาตัวมาช่วยนะผมอ่ะเดี๋ยวมันไม่ค่อยยุติธรรมกับลิซ่าฮอกอายสักเท่าไหร่นะผมอ่ะใครอยากเห็นตัวลิซ่าฮอกอายตะลุยด่าน PVP นะผมเม้นมานะผมอ่ะถ้าคลิปนี้มีคนกดใจมากกว่า10ไลค์นะผมผมจะเอาลิซ่าไปลง PVP ให้ดูนะผมว่าตัวของมันยังใช้งานดีไหมนะผมเดี๋ยวผมจะติดเกียร์ดีๆให้มันเลยนะผมอ่ะ นะเดี๋ยว320อีกสักตาหนึ่งนะผมเพราะว่า ตะกี้มันมีเพื่อนมาช่วยนะผมอ่ะไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะผมอ่ะเดี๋ยวมารีวิวเรามาดูอีกทีนะผมมาลิซ่าฮอกอายเป็นยังไงนะผมเท่าที่ผมเห็นนะผมวิ่งติดจรวดเลยนะผม นี่นะผมระยะด่านนี้ก็ค่อนข้างที่กว้างเดี๋ยวผมขอซูมนิดหน่อยนะผม ซูมเข้านิดหน่อยนี่นะผมระยะ skill มันจะเท่าไหร่กันเชียวนะผมสำหรับ skin ป้อมเซอร์ฟิงนะผมชอบส่วนตัวนะผมอ่ะใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ผมค่อนข้างที่ชอบนะผมมันเป็นโคนี่มีปีกนั่นเองนะผมอ่ะดูนะผมลิซ่าฮอกไอนี่นะผมออกมายิง skill โอ้โหค่อนข้างที่ดูดีเลยนะครับผมนี่โอ้โห skill ค่อนข้างที่แบบ cooldown ค่อนข้างที่เร็วนะผมนี่ โอ้โหไม่กี่วินะผมตั้งแต่ผมนับ cooldown skill มาคือ skill รัวๆเลยนะผมไม่แปลกที่ทำไมด่าน arena ถึงใช้กันบ่อยนักนะผมนี่นะผมโอ้โหแทบจะไม่ยิงธรรมดาให้ดูเลยนะผมยิง skill แบบรัวๆเลยนะผมสำหรับลิซ่าฮอกอายนะผมเป็นตัวหนึ่งนะผมใครที่อยากเห็นตัวนี้ตะลุยด่าน PVP นะผมผมขอแค่10ไลค์นะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวด่าน PVP ให้ดูเลยนะผมว่าตัวของมันใช้งานดีไหมนะผม แต่สำหรับส่วนตัวผมผมว่าค่อนข้างที่เปราะนะผมแต่ ถ้ายืนกับทีมดีๆผมว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะผม ก็เดี๋ยวเราเถิบไปที่ด่านที่395กันเลยนะผมเพราะว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างที่ยากพอสมควรนะผมมา จัดไปที่ด่าน395นะผม เป็นด่านที่หลายๆคนรีวิวกันนะผม เดี๋ยวมาดูกันว่าลิซ่าฮอกอายจะสามารถผ่านด่านนี้ได้ไหมนะผมสำหรับตัวผมนะผมค่อนข้างที่ชื่นชอบโคลาโบรอบนี้มากนะผมชื่อเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแขนกลคนแปรธาตุนะผม ผมน่าจะสุ่มได้ตัวของลอยด้วยนะผมถ้าหลังจากคลิปรีวิวลิซ่าไปแล้วอาจจะรีวิวตัวของลอยก็ได้นะครับผมนี่นะผมโอ้โหตัวของลิซ่า โอ้โหบางนะผม แต่ damage skill ก็ค่อนข้างที่หนักหน่วงนะผมโอ้โหเราต้องใช้ skin ป้อมช่วยโอ้โหนี่นะผม skin ป้อมก็จะยิงทางด้านของลูกงูออกมานะผมเป็นไม้เท้างูนะผม โอ้โห skill ลิซ่าก็ค่อนข้างที่แม่นพอสมควรนะผม cooldown skill ก็ต่ำมากๆนะผมต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลยโอ้โหน่าจะเป็น bug นะผมดูนะครับผมเป็น bug อมตะนะผม เป็น bug อมตะโอ้โหมี bug ด้วยนะผมตอนนี้ น่าจะตัวเกมน่าจะอัปเดตโคลาโบใหม่เข้ามาก็เลยมี bug เล็กๆน้อยๆนะผมนี่นะผมก็ผ่านได้เห็นไหมครับผมถ้ามันยืนได้คือ cooldown skill ที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะผมแล้วก็บวกกับ damage ที่มี damage ที่รุนแรงแล้วก็บวก damage พิษนะครับผมเป็น damage 2 skill ด้วยนะผมผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่น่าสนใจนะผมแต่ไม่ทะลุอมตะนะผมไม่ทะลุอมตะไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะผมอาจจะเก่งก็ได้สำหรับตัวที่ไม่ทะลุอมตะบางตัวนะผมสำหรับตัวของลิซ่าฮอคอายนะผมคร่าวๆผมว่าตัวของมันในยุคนี้ก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับผมแต่ ใช้ได้เฉพาะลีกเงินลีกทองนะผมประมาณนี้ความเร็วในการโจมตีเร็วมากความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมากนะผมพลังโจมตีพลังชีวิตนะผมพลังโจมตีอยู่ที่100,000นะผมทำ max นะผมพลังชีวิตอยู่ที่ 1.6 ล้านถึงไหม ถึงนะผมถึง 1.6 ล้านเลยนะผมค่อนข้างที่ดูดีพอสมควรนะผม โอ้โห ตะกี้มันวิ่งเท่าไหร่ โอ้โหความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่วิ่งติดจรวดเลยนะผมลิซ่าฮอคอายผมเคลื่อนที่204นะผมโอ้โหระยะโจมตี350ถือว่าหลบ skill ด้วยระยะยืนได้อยู่นะครับผม cooldown skill เท่าไหร่นะผมเวลาเราทักษะ skill 1 11 วินะผม skill 2 5 วิแต่เมื่อกี้ผมเห็น skill 1กับ skill 2ค่อนข้างที่ใช้รัวพอสมควรนะผม ปล่อยเรนเจอร์ก็4วิใช้แรกก็ 1,400 ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะผมคลิปวิดีโอหน้าผมจะมารีวิวตัวทางด้านของลอยนะผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าลอยตัวที่แบบเก่งในแต่ก่อนนะผมถือว่าเป็นตัวที่ถึงเลือดแบบสามารถอัดเลือด10 ล้านได้เป็นตัวแรกก็ น่าจะพูดได้อยู่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมมารีวิวตัวของลิซ่าฮอคอายคร่าวๆนะผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ